กับผมนะ Sonyy ก็ จะมาเล่นเกมอะเกมผีนะ ไม่ได้เกมผีอะไรที่แบบน่ากลัวอะไรประมาณนั้นเลยแต่แบบ ผมเล่นคลายเครียดอะไรประมาณนี้หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มาเริ่มกันเลย เริ่มแรกมันก็จะสอนนะอันนี้คือหลอดขวาคือ stamina ถ้าสมมติไอ้สีแดงๆเนี่ยที่มารอบตัวเนี่ยคือถ้าสมมติว่าผีมาใช่ไหมให้เรากดเนี่ยเนี่ย รอนะเนี่ยกดเนี้ยคุมโปงอะ อย่างเงี้ยอะไรประมาณนี้แหละ โอเคเรียบร้อย มันไม่น่ากลัวนะ แต่ผมจะหาอะไรที่มันน่ากลัวมาเล่น เป้าหมายของเราคือสามพันโอเคไป เฮ้ยคุณหลอกดาวนี่หว่า เอาไหมเอาไหม อาจจะเอ้ยอาจจะเอ้ยอาจจะอาจจะอาจจะอ่า อาจจะ ผมขอโทษครับพี่ ถึงสามพันหรือเปล่านะ แค่ที่อยากโหลดนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิ้งก์เอาไว้นะ โอเคนะ อ๋อ พี่ทำไมเขาต้องเสียงดังกันด้วยผมไม่เข้าใจ
助けて。
เปิดประตูนั่นแน่รู้ทันนะ เฮ้ย มาถี่กันไปหรือเปล่า เอาเป็นว่าถึงสองพันก็พอพอแค่นั้นแหละจริงๆนะ เดี๋ยวผมจะไปหาเกมมาอื่นลงอีก เอ้า
嘘つき。
อาจจะอาจจะอาจจะตัวเองอาจจะ อาจจะตัวเองอาจจะตัวเอง เฮ้ยโอ้โหนานไปเปล่า ขอโทษ เอาใหม่เลย สักสักพันหนึ่งนะสักพันหนึ่ง ผมขอโทษครับพี่ ผมว่าผมว่าจบคลิปเพียงเท่านี้จริงๆนะ ผมว่าข้างบ้านเขาเริ่มดังขึ้นแล้ว จะจะเอจะเอตัวเองจะเอตัวเอง จะเอจะเอตัวเองจะเอตัวเองเอา เอาเป็นว่าก็จบคลิปเพียงเท่านี้แหละ มีเท่านี้แหละจริงๆเดี๋ยวตอนกลางคืนอะ เทเลทับบี้เจอกัน บ๊ายบาย ถ้าอยากโหลดก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้